ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ challenge กันเนอะ
โอเค
challenge อะไร ซื้อของ
เอ๊
ซื้อของตามสีเท่านั้น
โอเคไม่เอา
ไม่ได้ต้องซื้อของตามสีที่เราเลือกได้เท่านั้น
อ่าก็ได้อ่ะ
ดี ไอ วาย ซื้อของตามสีเท่านั้น อ่ะ สุ่มเลยจ้ะ
หาไปเลย
เริ่ม สีอะไร
สีอะไรอ่ะ
สีอะไร
สีม่วงเย้
ได้สีม่วงเหรอ
ม่วงเมื่อกี้กับเป็นสีชมพูแล้ว
โอ้สีม่วงทุกคนได้สีม่วง อะไรม่วงจ๊ะ ไหนจ๊ะ ไม่มี
ทุกคนก็คือจะหาของสีม่วงแต่ไม่ได้ม่วงเลย ทุกคนเจอแล้วสีม่วงสีม่วงทุกคนอันนี้สีม่วงได้ละอันนี้อันหนึ่ง ทุกคนอยากได้กรรไกรแบบอันนี้มากเห็นปะข้างหลังสีฟ้า แต่ไม่ไม่ใช่สีม่วงไง เนี่ยทุกคนอันนี้อยากได้มากเลย อันนี้คือสีม่วงใช่ไหมแม่แม่อันนี้สีม่วงไหม
ชมพูเถอะ
อ้าว อันนี้อันนี้ <laughs> อันนี้ละอันนี้ <laughs> ทุกคนอันนี้สีม่วงนี่ม่วงมากเอาอันนี้เอานี้คนอันนี้ก็ม่วงเหมือนกันใช่ไหมแม่เนอะสีม่วง อันนี้ก็สีม่วงนะคะ ก็คือสีม่วงเนอะก็คือตาบอดสี <laughs> ทุกคนคือเราอยากได้อันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราดูก่อนนะมีสีม่วงไหมนี่นะคะ ทุกคนสีม่วงนะคะ สีม่วง ก็คืออันนี้นะคะ มันมีสีม่วงอยู่จะเอาอันนี้นะ สีสีม่วงนะคะ สีม่วง <laughs>
อ่าฮะ อะไรคะ
สีม่วงเต็มเลย
นี่คือจะไม่ยอมแพ้
ไม่ยอมแพ้ เนี่ยสีม่วงเต็มเลยเห็นปะสีม่วงอะสีม่วง
อืม
สีม่วง สีม่วงค่ะ สีม่วงค่ะ สีม่วง <laughs>
ไหนม่วง ม่วงมากแม่ไหนม่วง
เห็นเป็นสีม่วงใช่ป่ะม่วงม่วงมาก
ไหนม่วงจ้าม่วง
เนี่ยม่วง อันนี้ก็ม่วง
ไหนม่วง
ม่วงหรือม่วง
ตาบอดสีเหรอ
ม่วงหรือม่วง
บ้านนี้ตาบอดสีค่ะเขียวค่ะดำค่ะ
โอ้ หนักจังอะ